สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้มาชมเสี่ยมืดเหมือนเดิมครับ 7740 ตัวแรงของเราครับสุดจัดเลยวันนี้ กับ1,300 CMT ครับ มาไถไร่ครับวันนี้ ไถไร่ตอนค่ำครับ พอดีผมว่างจากภารกิจแล้วเลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ FC ทุกท่านได้ดูครับ กับรถไถฟอร์ดเสี่ยมืดครับ 7740 ขนาด110แรงม้าครับ ไถไร่ครับ1,300 CMT ก็ไร่ละ400นะครับแถวบ้านผมคิดกันอย่างนั้นครับ วันนี้ก็ เสี่ยมืดก็มีงานต่อเนื่องแล้วครับ เอา1,700ไปไว้แล้วก็เอา1,300มาต่อเลยครับ พอรายได้เสี่ยมืดวันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 4-5 พันครับ เอา1,700ไปไว้แล้วครับเลยเอา1,300มาแทนครับวันนี้ แปลงที่2ครับสำหรับเสี่ยมืดวันนี้ครับ อยู่ไกลแค่ไหนก็รู้ครับว่าเป็นรถไถฟอร์ดถึงเสี่ยมืดครับ ผมไปถ่ายคลิปแปลงนั้นผมยังรู้เลยครับว่าเป็นรถไถฟอร์ดของเสี่ยมืดครับ เสียงคลิปนี่ เสียงรถไถนี่ อยู่เป็นกิโลก็ได้ยินครับ เพราะว่าเสียงท่อเขานี่มีเสน่ห์มากครับ เวลาถ่ายลงคลิปนี่ FC ทุกท่านจะบอกว่าเสียงเพราะมากครับ เพราะว่าเป็นรถไถรุ่นใหญ่ครับ เสียงของ 7740 นี่ จะบ่งบอกมากครับ ดูดีครับ ตัวรถนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับใหญ่มากๆครับ สำหรับ 7740 ของเราครับดูดีครับ ถ้าได้ไปดันดินนี่ผมว่าน่าจะมันมากครับ ดูดีครับได้เกียรติหินแม่ลังออกก่อนครับ เพราะว่าจะไถลำบากมากครับดูดีครับ มีแต่หินล้วนๆเลยนะครับ ใบมีดด้านหน้าของเสี่ยมืดถอดออกแล้วครับ เลยไม่มีครับ ดูดีครับ สุดจัดเลยครับ1,300ไป26ครับ เข้าลึกมากครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับ 1,900 ผู้ติดตามครับ สำหรับคอมเมนต์ต่างๆครับและการให้คำให้แนะนำครับ คำแนะนำดีๆต่างๆครับ ก็ผมก็พยายามปรับปรุงช่องอยู่นะครับให้ดีขึ้นครับ ก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมครับ วันนี้ก็ ตรงไหนไม่ดีก็ถอยเก็บเอาครับปีนี้เราได้ปีหน้าเราก็ต้องได้เหมือนกันครับ เพราะว่างานรถไถนี่ ถ้าปีนี้เราทำดีปีหน้าเราก็ต้องได้เหมือนเดิมครับ ต้องเน้นผลงานไว้ก่อนครับสำหรับรถใหม่ๆอย่างนี้นะครับ เน้นผลงานครับ ต้องไถฝีมือดีแล้วก็ ตรงไหนถอยไม่ถูกก็ต้องถอยมาเก็บเอาครับ ปีนี้เราได้ปีหน้าเราก็ต้องได้เหมือนกันครับ สำหรับไร่ละ400นะครับวันนี้เสี่ยมืดก็จัดมา2แปลงแล้วครับ ก็ถือว่ารายได้ดีพอสมควรครับสำหรับเสี่ยมืดครับวันนี้ ก็จะไถไกลนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน ดูดิครับ อุปสรรคบ้านผมก็มีพลอย่างนี้แล้วครับ ดูดิครับดูที่หินครับไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นหินแม่ลางขนาดใหญ่ครับ แปลงนี้ก็จะเยอะมากครับ เป็นอุปสรรคของเสี่ยมืดโดยตรงแล้วครับ เพราะว่าได้เกียรติออกไม่ใช่น้อยแล้วครับ วันนี้ก็ เอาใจใส่ลุยครับไม่ต้องคุยเสียเวลาครับ แดดก็ร้อนครับวันนี้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ FC ทุกท่านได้ดูครับ สำหรับตัวแรงของเราออกงานเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเสี่ยมืดมาหลายวันแล้วครับ วันนี้ก็มาถ่ายตามคำเรียกร้องแล้วครับ ว่าอยากดูรถไถฟอร์ดของเสี่ยมืดก็จัดให้เลยครับ สายแข็งของเราครับ ค่าเชื้อเพลิงก็วันละ700นะครับสำหรับหางสามแบบนี้ครับ ไถได้ทั้งวันครับ แต่ถ้าปลูกอ้อยก็จะประหยัดกว่านี้ครับ เพราะว่าปลูกอ้อยก็จะใช้รอบเครื่องต่ำครับ แต่ว่างานไถแบบนี้ต้อง ถือว่ากินน้ำมันกว่าปลูกครับ ดูดิครับ ยางด้านหน้า ใหญ่มากๆครับ ฝุ่นกระจายครับ ฝุ่นกระจายเลยครับวันนี้ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน อยากให้ดูการทำงานครับ สุดจัดเลย นี่แหละครับคือพันไป26ครับ เข้าลึกไหมครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ